คุณจะบอกผมไหม
เรื่องอะไรคะ
ทำไมคุณถึงไม่นอน
เพราะคุณถามอะไรแปลกๆผมมีอะไรจะบอกด้วย ผมเข้ามาเมื่อคืนเพื่อขีดบทที่คุณขอเอาไว้ มีอยู่แป๊บหนึ่ง ที่หน้าต่างเปิดออก แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติไม่ว่าจะเป็น เทียนไขที่กระเด็นตกโต๊ะ ยกเว้นนั่น
ยกเว้น
พอจะไปปิดหน้าต่างผมก็เห็นเงาคน
แล้วเห็นหน้าไหม
ไม่พอผมปิดหน้าต่างเขาก็หายไปแล้ว
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้ว ผมก็กลับไปนั่งหาต่อ จนได้ยินเสียงประตูตรงทางเดินเปิดผมก็เลยเดินไปสำรวจดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งจริงๆไม่น่าทำอย่างนั้นเลย แล้วผมก็เห็นเงาคนอีก
แต่ก็ยังไม่เห็นหน้าอีก
คุณโทรหาใครไหม
ไม่ แค่พระเจ้า
นอกจากคุณแล้วมีใครที่มีกุญแจที่นี่อีก
คุณพ่อทิโมธี พ่อครัว ภารโรง แล้วก็ผมเท่านี้
แล้วบทล่ะคะคุณพ่อ
ก็พระคัมภีร์ใหม่ เขียนถึงพระเยซูท้าทายฝูงคนที่กำลังจะขว้างหินใส่โสเภณี
ขอให้คนที่ไม่มีบาปขว้างหินก่อน
ใช่ น่ายกย่อง
และพระคัมภีร์เก่าล่ะคะ
ก็มีเหมือนกันนะแต่ดูมันจะรุนแรงด้วย
ทำไมเป็นงั้นล่ะ
การลงโทษผู้ละทิ้ง สมัยก่อนรู้จักในชื่อเส้นทาง
โอเคแล้วเด็กแคมเบลน่ะใครจะไปรู้ว่าเธอเดินเส้นทางนั้น
ละทิ้งพระเจ้าเลยมีคนเห็นเธออยู่กับแมคเคนซี่ มันไม่ค่อยจะเข้าเขาเลย
จะดื่มกาแฟสักแก้วไหม เฮ้บาลอนจะเอาแบบมีคาเฟอีนไหม แจ็ค
Maybe I'm dreaming of better times. Maybe I'm hoping Things will be fine. I'll keep on trying. Make it happen somehow. Not just tomorrow, oh, but right now. Now some say that dreaming just makes you a fool. You find yourself longing like
ศาลาว่าการ
อะไรนะ
a kid in school. I won't quit dreaming.
ผมจะต้องไปที่นั่น
Uh-uh, no way.
แจ็คนี่มันวันอาทิตย์นะศาลาว่าการปิด
'Cause that's all I want for me and you.
เดี๋ยวก็รู้
That's all I want for me and you. That's all I want for me and you.
ใช่มีอย่างอื่นที่ผมต้องการตอนที่ทำอยู่อีกผมต้องการสันติภาพบนโลกนี้ผมอยากได้พิซซ่ามาร้องเพลงงานแต่งของลูกสาวผมผมต้องการให้พวกคุณพูดน้อยลงด้วย ใช่ใช่ใช่แล้ว <laughs> ขอบคุณฟิล สวัสดี ฟิลวาเลสจะไปเจอพวกคุณที่ศาลาว่าการและช่วยเหลือด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
โจ สวัสดี ลายนิ้วมือบนครอฟอร์ด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ในอำเภอขอตัวแป๊บหนึ่งนะคะ คุณนักสืบ ตามฉันมาเร็ว
มีอะไร
ฉันไม่รู้ว่าจะจับหรือว่าจะขอบใจดี
เรื่องอะไร
ที่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ช่วยชีวิตฉันเอาไว้นั่น
ผมไม่รู้ว่าคุณพูดถึงเรื่องอะไรนะ
ขอดูมือหน่อยเอามือมาดูหน่อย
ไม่
คุณไปทำอะไรที่โรงแรมฉันเมื่อคืนนี้
คุณไปทำอะไรที่เซนจูนี่วิวกับบารอน ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้น ฟังนะผมไม่รู้ว่าคุณจะให้ผมพูดว่าอะไรโอเคผมรู้ว่าคุณไปไหนมาไหนกับบารอนเล่นเป็นตำรวจผู้ร้ายนักสืบ ผมเลยสะกดรอยคุณ ไม่ถึงกับตลอด24 ชั่วโมงหรอกนะแค่ตอน มาไหนมาไหนเท่านั้นเองจนคุณกลับไปที่โรงแรมดูละคร โอเค
ข้อแรกฉันไม่ใช่นักสืบฉันเป็น FBI ข้อ2คุณเลือกที่จะร่วมมือกับฉันในคดีนี้หรือจะให้ฉันย้ายคุณออก
ไม่เป็นไร
ใบอนุญาตก่อสร้างปีที่แล้วมันควรจะอยู่ในนี้นะ
คุณเวเลสขอบคุณมากค่ะ
ได้ฝากบอกโจคาราโบรด้วยว่าเขาเป็นหนี้ผม
คุณจะบอกฉันไหม
ไม่รู้สักเรื่องจะเป็นไรไหมเนี่ย
มีสองสามอย่างที่ฉันพยายามคิดอยู่
อย่างเช่นอะไรฟิสิกส์เหรอหรือว่ากลไกควอนตัม ข้อมือสาวๆมันถูกผูกด้วยเงื่อนแน่นอน
ใช่
แล้วก็ รอยตัดรอบดวงตามันไม่สม่ำเสมอ
ไม่มันเรียบ
เหมือนกับ
มีดผ่าตัด
มีดผ่าตัดหรืออะไรที่มันแหลมมาก คุณรู้ไหม ว่ามีดอเนกประสงค์ของช่างมันเป็นยังไง ตอนที่บาทหลวงบอกผมว่า มี3คนที่มีกุญแจผมคิดว่าเขาคงจะลืมใครไปบางคน
โอเคฉันยอมแพ้
ผมเคยทำงานก่อสร้างมาก่อน
โอเค
เวลาคุณ ทำงานสัก 2-3 วันหัวหน้าก่อสร้างหรือผู้รับเหมาก็จะมีกุญแจ
โอเค
พี่สเตซี่
คุณต้องเอาหมายสาร
คุณต้องแต่ผมไม่ต้อง
แจ็คคุณบุกเข้าไปไม่ได้นะ
ต้องได้สิผมทำได้
ไม่คุณทำไม่ได้เลยเพราะว่าสิ่งที่คุณพบในนั้นจะไม่สามารถใช้ได้หากไม่มีหมายสารนะ
นั่นมันในศาลนะมันเป็นแผนกของคุณส่วนผมน่ะเป็นพวกวิตกจริตจิตแตกประสาทแดก
แจ็คอย่าเข้าไปที่นั่นเลย